อ่าเหนื่อยครับเหนื่อย มา ไปแล้วพี่เอกแฝดซ้ำโหหน้าบล็อกจริงๆไงลูกนี้ อ่า fast break โอ้โห
ว่ายไปดาวอังคารแล้วกลับมาอีก
เมื่อกี้ไม่ได้มีใคร slow motion นะฮะเขา slow เอง คลิปถ่ายปกติครับ
เออจังหวะไม่ถิก
เป็นการ
เป็นไม่ถิกกับเขามาเล่นกับเราอะ
ยูยูโรของจริงฮะ โลแบบโลเลย ยู slow step เฮ้ย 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 ไอ้น้องไอ้น้อง ออกมาเล่นข้างนอกนู่น ออกมาเล่นข้างนอกนู่นหนู เฮ้ย จับแม่แล้วเว้ย จับแม่แล้ว เอ้ยลูกนี้ต้องได้
แบบเล่นแน่เลย
ทำไมไม่จับแมนกูบ้างวะไอ้เหี้ย
นั่น มาจับแมนเดี๋ยวจะหลอกให้หมดเลย
ไม่เขาจับเราเขาจับเราอะเราได้เปรียบไปนะ ไม่เพราะตัวเตี้ยไง ง่าย ง่าย
ไฟดับเขาให้อะไรเพิ่มเราไหมเขาให้อะไร
น่าจะให้เวลา เพราะว่าวอลเล่ก็เพิ่งเลิกตอน ตอนเนี้ย
อ๋อแล้วก็บอกเขาให้ถัดถัดไป
น่าจะเลิก เราก็น่าจะบวกไปอีก เออ
เล่นฟรีห้านาทีค่ะได้หนึ่งเกม
จริง ๆ ดับประมาณ
ครึ่งชั่วโมงได้
ยี่สิบนาทีไง
ประมาณยี่สิบนาที ใช่ประมาณยี่สิบนาทีได้
เราได้สองเกม
เฮ้ยนัชชา เขย่าแขนก่อนยิง
ทานโทษคนหรือนมกล่องครับเนี่ย
โอ้ แม่นจริง ๆ เว้ย นะฮะ เก่งโตเกียวดิฟ
คือถ้าเกิดแบบไม่ดวงดียืนตรง rebound อ่ะคือสู้ไม่ได้นะเว้ยแก๊งเนี่ย
พี่ปิ๊งเมื่อกี้เราเล่นไม่เข้าขากันเลย <laughs> โทษพี่โทษ
เมื่อกี้ไม่ขาเมื่อกี้
นึกว่าอยู่ซ้ายตลอดเลย ส่งไปแต่ซ้าย
ตัดขากันเองเมื่อกี้ตัดขากันเองไม่เข้าขา
อ๋อพี่ตอนแรกคิดว่าพี่ปิ๊กอยู่ซ้ายจะส่งซ้ายไป อ้าวเฮียไม่มีใครเลย <laughs> หันมาอ้าวอยู่ขวา
เราชินกับฝั่งนี้ไง
ใช่หายใจไม่ทันนะครับ ตาเมื่อกี้
อ๋อเล่นเร็วจัดสนุกมากเหรอครับ ขอบแดง
อ๋อ เมื่อกี้ที่เขานั่งรอนี่คือเขารอเล่นฝั่งนู้น
อืม
ตกใจนึกว่าเขามากดดันเราก็เลยงงไอ้เหี้ยจะหมดเวลาแล้วเหรอวะ
ชั่วโมง เสายังไม่ได้ยกออกเลยเล่นไงไง มุดเงี้ยเหรอ
เออ
มุดเหรอ
ใช่ใช่เอ้ยที่ที่มอเป็น
มุดนะ
ฝั่งมันจะมีฝั่งหนึ่งที่ต้องหารครึ่งกับบอลเล่เวลาแต่เขาจะเล่นสามสามกัน เวลาลูกบอลเล่มาก็ต้องเอาหัวหลบ
ไอ้เฮียแม่งตรง
เวลาเขาจะเสิร์ฟทีก็ต้องหยุดหยุดเล่นบาสสามสามให้เขาเสิร์ฟก่อน นี่นะฮะมหนึ่งย่านรังสิตนะฮะ ไม่ขอเอ่ยชื่อเดี๋ยวกูโดนฟ้อง
กูว่าน่าจะมองปทุมแหละ
ไม่ใช่ฮะ ค่าเทอมก็แพง เก็บทุกอย่างแพงหมด สนามกีฬาไม่มีเหี้ยยิมก็ไม่มี
ได้เรียนทำไมฮะ
นั่นน่ะสิครับ
ทำไมเราคุณไม่เอากีฬาเป็นหลักก่อนนะครับ แล้วเรื่องเรียนค่อยว่ากัน
นั่นแหละครับ ตอนแรกผมเข้าไปอย่างนั้นแหละครับเรียนผมไม่เข้าเรียนเลยครับ
เพราะยังไง
ผมเล่นแต่บาส
เพราะว่ายังไงทุกที่มันต้องมีห้องเรียนอยู่แล้วฮะ แต่เราไม่ได้รับประกันนะว่าทุกที่จะมีสนามกีฬา
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ผมทำอย่างนั้นแหละครับ ผมเลยไม่จบฮะ โอ้โหรถถังฝั่งทน
เฮียแม่งกลับมารามอินทราซะไกลเลย
เฮ้ย สวย โอ้โห
สวยแหละมันคนเดียวในสนามอ่ะ
พี่ยามบอกเมื่อกี้ต้องขึ้นแล้ว พี่ยามใส่หัวหนึ่งทีครับ ไม่ให้ assist กูเลย มาฮะ โอ้โหสูงไปนะฮะ สูงไปฮะ สูงไปฮะ เก่งบอกกูโดดสุดตัวแล้วฮะ โทษทีฮะ ช่วงนี้
กินนมหน่อยฮะ ตัวนั้นน่ะ กินนมหน่อยฮะ
โดดสุดตัวแล้วฮะช่วงนี้อายุขึ้นก็อย่างนี้แหละฮะ เบียร์อันนี้สายเบียร์ฮะ คนนี้สายเบียร์ ผมพิสูจน์มาแล้ว สายเดียวกับพี่สายสายพลังใบก็มีนะฮะเขาชวนผมไปอยู่นะฮะ
เอาจะได้ว่าครบฮะแต่เนี่ย
มีฮะ มีครบครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่กี่วันนี้ปลดล็อกแล้วฮะ ฮะ
ตีสี่ไม่ยังดูฟังเพลงเฮียไม่รู้
โอ้โหยการชนกันของเซนเตอร์ สดเจอเก๋า
ไปแล้วจักรยานสวนสยามฮะ
ในแบบดึงเวลา
ลูกนี้โค้ชตะโกนด่าไอ้
ไอเยี่ยม
อ่าเยี่ยมเยี่ยมฮะ
ลงนะฮะ มันลงนะฮะ ถ้าไม่ลงแล้วอาจจะไม่ใช่ไอเยี่ยมแล้วนะ
อ่าตอนขึ้นไปหมุนติ้วติ้วนี่โค้ชด่าในใจแล้วฮะ มาฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเว้ยมุดเข้าไปเหมือนตัวเล็กนะฮะ
พี่ครับต่อไปออกคู่อันนี้ออกคู่หรือว่า
ใครอะ ต่อไปใครอะ
น่าจะออกเดี่ยวมั้ง เมื่อกี้ลงไปคู่ปะล่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้
เออ ถ้าเมื่อกี้ออกคู่ก็ออกเดี่ยวชนะออกไอ้ยชะอ่อยแพ้ออก
อ๋อ อ๋อ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
มาฮะ พี่เอกวิ่งแล้วฮะ อ้วนๆ ใหญ่ ๆ ฮะ อ่าฮะ โอ้ยพี่อาร์มบล็อก โอ้โหยกินฟาวฮะ
ยังไงก็ได้ฟาวล์พี่แฝดอะพี่แฝดเขาขึ้นซ้าย
ใช่ไหมใช่ไหม
เออเขาขึ้นซ้าย
ใช่เขาขึ้นซ้าย
ยังไงก็ไม่โดน
แล้วแขนเขายาวมานั่น
ใช่ ยังไงก็ไม่โดน ยังไงก็ไม่โดนบอลหรอก
แขนเขาอย่างยาว
เขาขึ้นซ้ายแล้วเขาไม่ขึ้นตรงๆ เขาขึ้นแบบปัด
ใช่ใช่เขาขึ้น ปั่นชิงปั่นแป้นไป
เออ ใช่
นี่ขนาดเขาไม่ค่อยโดดนี่ถ้าเขาโดดนะ
ไม่โดดแล้วรุ่นเนี้ย
ไม่โดดแล้วใช่ไหมรุ่นนี้ไม่โดดแล้ว
เก็บเข่าไว้วิ่งเทรลแล้ว เปล่ามันมาเอาเสื้อที่ไอ้น็อต
ก็คือต้องแต่งตัวบาสมา
เพื่อได้เล่นไง
อ๋อ เออค้างแล้วมั้ง ดังขนาดเนี้ย กูรู้แล้ว
ถอดปลั๊กไหมล่ะ
โอ้โหสามคะแนนฮะ ขอแปดแต้ม ขอแปดแต้ม เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลอกถอย เอ้ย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 นี่ฮะ นี่ฮะ เวทบุกฮะ เวทบุก
เสื้อเขียวฮะ
เสื้อเขียวฮะ
อ้าวจะย้ายไปจะย้ายไปบอสตันเหรอฮะ
พลังใบ <laughs> พลังใบฮะ พลังใบอุ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเลยนะฮะ เดี๋ยวทีมเขาเสียหมด
มึงห้ามดูนะฮะ
เฮ้ย แต่ดูโกลเด้นชนะ
สามแต้มครับ
สามแต้มฮะ
ไอเดียก็เพิ่ง
สามแต้มครับ
ดูโกลเด้นตุ้ยตุ้ย
ก็เพิ่งแพ้ไปไงไอสัตว์
ใช่ อันนั้นคือไม่ตื่นมาดูไง แต่ไอ้นัดแรกดู ชนะ ด่าไปดูไปด่าไป กรรมการนี่เป่าเอียงยังกันมาฮะ มาสายมุดสายมุด
ลูกสูตรฮะ
อ่าหลอกไปหนึ่งทีโอ้พี่แฝดอีกแล้วครับ
เดี๋ยว แค่สะกิดเอาสะกิดเลยนะ
นี่
เร็วเหมือนกันนะ
โดน steal คามือเลยฮะ ต้องขึ้นแล้วฮะ อย่างนี้ต้องขึ้นแล้วฮะ โอ้โห and one โวยวายทำไม
กองเชียร์
ข้างในไม่มันนะ ข้างนอกมันชิบหายเลยฮะ บังกล้องฮะบังกล้องฮะหักคะแนน อ่าฮะ ต้องมีไฮไลท์อย่างงี้ต้องซูม โอ้ยไฮไลท์ อะไรเนี่ย
ไม่ไหวแล้วจ้าตับบอลด้วยนะฮะตอนนี้
เอ้ามาไง ไม่เล่นเหรอ่ะไป ไปกลับไป กลับไปเลย ถามป่ะถามป่ะ